สวัสดี BossKerati ครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเวิร์กช็อปนะกลับมาที่เวิร์กช็อปแห่งนี้อีกแล้วนะครับ พอเราเริ่มเป็นนักประดิษฐ์อาจจะเรียกว่า craftsman ก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่า maker ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นทั้งสองสองสิ่งนี้ละการที่เราอยากจะทำสิ่งเหล่านั้นน่ะ บางทีเราก็ต้องตอกมัน
อืม
ค้อนแต่ละน้ำหนักอะแม่งทำหน้าที่ไม่เหมือนกันเลย อันนี้อาจจะเป็นเรียกว่า innovation of ค้อนได้ไหม
อ่ะได้ได้
แต่ละน้ำหนักอะมันจะทำให้แต่ละตะปูอะเข้าลึกเข้าบาง เข้าน้อย เข้าด้วยความหนัก หรือแบบค่อยๆเข้า ถ้าคุณใช้อันเนี้ยคุณไม่มีทางทำสิ่งนั้นได้อะมันละเอียดไม่พอ ค้อนนี้ resolution ต่ำ
อ๋อ
ค้อนนี้อาจจะแบบเป็นพู่กันที่อันใหญ่มากอะป้ายที่แบบวูดดำหมดเลย อันนี้คือแบบเอาเข็มวาดรูปอะค่อยๆเข้า
อ่า
อ่า บางทีเราแบบสิ่งที่เราตอกอะเราไม่ได้อยากให้ของที่เราตอกเป็นรอย
ไม่อยากให้งานเป็นรอยอ่ะ
ใช่ก็จะมีอย่างนุ่มค้อนอีกแบบหนึ่งที่ไม่ทำให้งานเป็นรอย ก็คือ ค้อนไม้ ค้อนไม้ ค้อนไม้เนี่ยมันเป็นค้อนที่เหมาะสำหรับการเอามาตีสิ่วเว้ย สิ่วเนี่ยมันเอาไว้ตัดไม้ ถ้าเกิดสมมติเราเป็นค้อนเหล็กแล้วกันอ่ะเริ่มจากค้อนเหล็ก อันนี้กูเรียกว่าค้อนอะไรวะ ค้อนเวลหนึ่งกัน เชื่อค้อนที่แม่งแบบมึง spawn ปุ๊บบ้านมึงมีเลยอ่ะโว้ค้อนเวลหนึ่งเนี่ย ไม่มีทางแม่นอ่ะแบบมันหนักไปอ่ะ เหล็กตีกับไม้อ่ะมันให้ความรู้สึกที่แบบ ยังไม่ได้ว่ะงั้นลองเอาเหล็กแบบน้ำหนักดีขึ้น เออไม่ยังไม่ได้ งั้นเปลี่ยน เดี๋ยวได้ละ
อือฮึ
คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่ว่ามันคือความรู้สึกความหนักของหัว การวางมือว่าแบบโอ้ เรารู้สึกเลยว่าแม่นผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมมีอะค้อนตัวเนี้ยใกล้เคียงสุดละ
อ่า
สัมผัสโอเคละ น้ำหนักยังไม่ได้ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ไม่มีค้อนอันไหนในนี้มีเลยอะครับ ก็คือค้อนหน้ากว้าง สมมติผมอยากจะตีสิ่วท่าแปลกๆ ผมจะตีชิ้นงานแล้วไม่รู้ผมหน้าผมอยู่นี้ ผมไม่มองเขาเพราะว่าผมมองงานอยู่มันมันเป็นงานละเอียด แต่ว่าถ้าเกิดผมตีอย่างเงี้ยบางทีมันจะว่าวบ้าง ไม่โดน แต่จินตนาการว่าถ้าเกิดหน้าค้อนผมใหญ่กว่านี้ ถ้าหน้าค้อนผมใหญ่ประมาณนี้ ผมตียังไงมันก็โดนใช่ป่ะ มันจะมีค้อนตีสิ่วที่มันจะทำมาจากไม้โดยเฉพาะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mallet วันหนึ่งผมเปิดเล่น YouTube แล้วผมก็ไปเจอกับช่องนี้นะครับ ช่องพี่ Rex Kruger แล้วเขาก็โชว์ไอ้ค้อนไม้เนี่ยให้ให้ดู
อ่า
แล้วเขาก็พูดคำหนึ่งว่า คุณไม่ควรจะสร้างอันนี้เป็นอันแรกของคุณ คุณควรเอาโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่สอง หลังจากที่คุณมีค้อนไม้อันแรกแล้ว แต่บอสจะไม่
อืม
บอสจะทำค้อนไอ้ไว้เป็นอันแรกของเขา
อันนี้คือ basic ของผม
basic โถพี่ basic <laughs> อ่าก็ก่อนเริ่มนะครับ คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย
โครงการ INNO-vation
อีกแล้วเหรอ
อ่า
<laughs> อ่าใครที่ได้ดูสปอนเซอร์ของ INNO-vation ไปในรอบที่แล้วก็จะเห็นว่าในรอบที่แล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ยังอยู่เลยอ่ะ
นี่ยังอยู่จริง
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่แล้วยังใช้งานได้อยู่เลยอ่ะเพียงแต่ว่าไอตัวเป่าไฟอ่ะไม่ได้ใช้แล้ว
อ่า
แต่มันก็ยังใช้การได้เหมือนเดิม เออนะฮะนี่คือ INNO-vation จากคลิปปีที่แล้ว ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้นะ มันคือโครงการที่จินตนาการว่าถ้าเกิดเรามีตังค์นะ เราอยากจะสร้างสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาในโลกนี้ ที่แบบคุณคิดว่ามันจะแบบเปลี่ยนแปลงโลกเป็นนวัตกรรม มันเจ๋ง
อ่า
มันช่วยให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นยังไงก็แล้วแต่ ติดที่เราไม่ได้เป็น maker อ่ะไม่มีทุนมีแต่ไอเดียทำยังไง โครงการนี้เลยครับ โครงการ INNO-vation จะมาบอกแค่นี้ เดี๋ยวผมไปทำค้อนต่อก่อน เอาไปดูกันวันนี้ผมจะมาทำค้อนไอ้ชิวันนี้ผมจะมาทำค้อนนะครับก็อย่างแรกก็หาไม้ครับหาไม้มีไม้ชิ้นหนึ่งที่ผมอะงงว่ากูจะมีมันไว้ในชีวิตทำไมวะ
เฮ้ย
มันตั้งนานแล้วแล้ววันนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมมีมันทำไมมันคือเศษเหลือของเสาต้นนี้ตอนที่เขาสร้างสิ่งนี้
อ๋อ อันนี้อันนี้คือแบบที่ได้มาจากคุณเล็กซ์กูเกอร์เหรอครับ
อ๋อใช่ครับคุณเล็กครับผมซื้อมาฮะคุณเล็กบอกเอาไหมผมขาย ซื้อครับ
โอ้มันเท่ดีว่ะ ไอ้แหลมๆที่พี่ใช้เนี่ย มันเรียกว่าอะไร
สามสิบบาทจากร้านญี่ปุ่นมือสองไปซื้อมาแล้วก็ตอนแรกมันเคลือบด้วยสนิมแต่ผมอ่ะคิดว่าผมรู้ว่ามันคืออะไรแล้วผมก็เอากลับมาแล้วแม่งใช่จริงด้วยแม่งเป็นตัว mark แล้วผมก็เอามาขัดกระดาษทรายทำใหม่ออกมาเป็นอย่างนี้ พวก tools พวกเนี้ยแม่งไม่หมดอายุเว้ยส่งให้ลูกให้หลานได้มันมหัศจรรย์ innovation ข้ามกาลเวลา
อ๋อ นี่ก็มีญี่ปุ่นนี่หว่า
ใช่
อ่า เป็น เอฟ ซี นวัตกรรมญี่ปุ่น
เออผม เอฟ ซี นวัตกรรมญี่ปุ่นจริงๆผมอยากจะบอกคนญี่ปุ่นนะครับผมรักกบสายไม้ของคุณมากญี่ปุ่นกบสายไม้เย่
<laughs>
เป้าหมายของขั้นตอนนี้ก็คือตัดไม้ชิ้นนี้ออกมาให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้มันชิ้นมันใหญ่มากเราก็ตัดมาเป็น rough dimension ให้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดออกทีละแกนอะแกน x y z
เย
วู
้
้สองขั้นทาสีแดงไว้ห้ามขึ้นเด็ดขาดไม่งั้นตาย
หรอ
ใช่บันไดรูปทรงนี้ถูกออกแบบมาให้สองขั้นบนขึ้นไม่ได้อยู่แล้วแต่ไม่มีคนรู้เพราะไม่มีใครบอกโชคดีที่คุณดูอยู่ผมกำลังบอกคุณอยู่ครับไปทาบันไดสองขั้นบนสุดอย่าไปขึ้นไม่งั้นตาย
คือมันเคยเป็นไม้เหลี่ยมมาก่อนใช่ไหม แล้วมันก็ถูกทำให้กลม
แล้วผมก็กำลังจะกลับทำให้มันกลายเป็นเหลี่ยมใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ครับคุณเข้าใจถูกแล้วครับ โอ้โหผมรักผมกำลังเริ่มหลงรักเวิร์กช็อปนี้มากขึ้นทีละนิดทีละหน่อยอุปกรณ์มันน่าใช้มากขึ้น จังหวะนี้เนี่ย มันก็เป็นจังหวะที่เราต้องใช้เทคโนโลยีบ้างโดยการใช้ table saw มาแล้วฮะมาด้วยความเร็วแสงอะ เออ
เสียบปลั๊กแล้วนะ
ฮะ
เสียบปลั๊กแล้วนะ
เสียบปากนะระวังนะข้างล่างเราวัดก่อนว่ามีดเราฉากไหม จากที่เห็นก็คือบอสฉากเราก็ต้องทำให้มันฉากก่อนนะครับถ้ามันไม่ฉากนี่คุณตัดยังไงนี่คุณก็เอียงอย่างแรงแน่นอนนะครับ ไอ้เชี่ยฉากยังไงวะครับมันมันต้องหมุนใบนะครับตรงไหนวะครับ
อยู่ฝั่งนี้ครับ
โอเคครับ โอเคเป๊ะ วู้ เฮ้ยดินสอ
จ้าเอ๋ตัวเอง
เอียง ไปแล้วเฮ้ยอย่าไปคิดเยอะ ค้อนคือค้อนไว้มึงโอเคเป๊ะ วู้ ผมว่ามันคงไม่ตามแบบหรอกเอาแบบ realist นะถ้ากดหน่อยก็ตีได้ก็พออันนั้นแต่ถ้าเกิดเอาฟังก์ชันดีขึ้นมาหน่อยก็แบบ grip ต้องได้
อ๋อ
หน้าองศาต้องถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตีได้นี่ก็ตีได้แหละ
ได้
ให้ผมช่วยทำอะไรไหมเหลาด้ามอะไรอย่างงี้ไหม
เออทำได้ให้หน่อยดิหลักๆก็คือไอ้ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการเองเพราะว่ายังไงเดี๋ยวผมต้องมาซ้อหลังสุดอยู่แล้ว คุณคุณจัดการครึ่งนี้ซึ่งผมตัดไม้มาให้คุณแล้วนะ
อืม อันนี้ใช่ไหมฮะ
dimension ถูกต้องแล้วใช่คืออาจารย์เขาเริ่มจากไม้สี่เหลี่ยมอาจารย์พูดว่ารู้ไหมครับในบรรดาค้อนทั้งหมดที่ผมมีผมชอบตัวนี้มากที่สุดแล้วเราจะไม่มีมันในคอลเลกชันได้ยังไง
ยิงเป็นอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ
เคารพนับถือ
subscribe ด้วย
ใช่ผมเคารพประมาณห้าร้อยอาจารย์นะตอนนี้
<laughs>
อาจารย์เยอะมาก
ไอ้นี่ก็คือไปพักแล้วใช่ไหมตอนนี้
บริกขอเล่าเรื่องอันนี้ก่อนทุกคน
อ่าอ่า
ที่ผมพยายามแบบสุดยอดแห่งความพยายามอ่ะสุดของ BossKerati แล้วในในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ผมทำ jig มามากมายเพื่อเป็นประกับใบให้ไอใบเนี่ยมันโผล่ออกมาปริ้นออกมาแต่ละตัวเนี่ยนะฮะต่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร
เราปริ้นมากี่ตัวเนี่ยโหเป็นสิบเลยอ่ะ
เป็นสิบอะตั้งจนได้ปุ๊บมาเวก brick อย่างแท้จริง
โอ้ เราก็ได้ที่ทับกระดาษอันใหม่
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะทำอะไรกับมันแต่จริงๆก็ซ่อมได้แต่แต่ขี้เกียจมากเลยตอนนี้ผมว่าผมจะไปหาบนอินเทอร์เน็ตมันต้องมีสักรุ่นเหรอวะที่มันมองง่ายกว่านี้หรือว่าหรือผมอาจจะขาดความรู้เลยทุกอย่างฮะใครที่เป็นแบบเซียนกบใส่ไม้ไฟฟ้านะครับเม้นบอกผมหน่อย <laughs> ว่าคุณตั้งใบยังไงครับหลังจากที่นั่น brick ไปใช่ไหมผมก็รับใบมีดกบใส่มือ เสร็จแล้ว แบบ ใช้การได้องศาถูกต้องขนาดผิดไปหน่อยเล็กไปหน่อยแต่ว่ารู้สึกว่ายังไงสักวันก็ต้องทำเล็กลงทำใหญ่ขึ้นอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องมีหลายน้ำหนักอยู่แล้ว
อืม
ใช่อะ ตอกไงก็โดน เฮ้ย
ร้อยทีน่าจะไม่พลาดเลยอ่ะเออใช่ป่ะ
เออ อ่ะโอเคไงต่อฮะ
เจาะรูไหม
สิบเก้ามมกับยี่สิบห้ามม เกือบครับยังครับวันนี้เราจะเอาให้ได้รูนี้แล้วเราจะพอละใกล้มากๆแล้วใกล้มากๆแล้วใกล้ยอมแพ้มากๆแล้ว
<laughs>
อ่าฮะอ่าฮะระหว่างนี้เรามาคุยเรื่องผู้สนับสนุนที่น่าสนใจของเราครับ
โครงการ INNO-vation ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโครงการเขายังไงนะฮะ
ได้ครับ เขาเป็นโครงการประกวดไอเดียสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมจากกระทรวงกิจการภายในและการสื่อสารประเทศญี่ปุ่น ปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้วที่โครงการนี้จัดขึ้นในประเทศไทย เขาก็กำลังหาคนที่มีไอเดียเจ๋งๆ เกี่ยวกับนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์อะไรเงี้ย แต่ว่ายังขาดทุนสนับสนุนในการต่อยอดโครงการนะครับให้เกิดขึ้นจริง
อ่า
เขาก็จะแบ่งเป็น สอง สาขาให้สมัครด้วยกัน สาขาแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่า disruptive challenge ครับ
ครับ
ก็คือเมื่อเรามีไอเดียเนี่ยเราก็เอาไอเดียที่มีแผนดำเนินงานเนี่ยมา
อ่าไอเดียพร้อมแผนงานขาดแค่เงินมาอันนี้เลย
ใช่ ในปีที่แล้วเนี่ยมีคนส่งสาขาเนี้ย
อ่า
หนึ่งพันแปดร้อย ไอเดีย เป็นทีมที่มาจากประเทศไทยเนี่ยกว่า สี่ร้อย ไอเดีย ได้รับคัดเลือกผ่านเข้าสู่รอบถัดไปเนี่ย ห้า ไอเดีย และหนึ่งในนั้นเนี่ยมาจากเพจ BossKerati อ่า
ใครที่ดูอยู่ครับถ้าคุณอยากจะส่งนะครับรุ่นปีที่แล้วเขาส่งไปให้แล้วจากช่องนี้แหละแล้วมันได้แปล่ว่าถ้าคุณดูอยู่แล้วคุณมีไอเดียเจ๋งๆส่งเลยครับมีสิทธิ์ได้แน่นอนครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ใช ไอเดียไหนที่ได้รับคัดเลือกในสาขานี้เนี่ยจะได้ทุนในการสร้างจริงเนี่ยสูงสุด สาม ล้านเยน
ล้านบาทเอาไว้สร้างสิ่งประดิษฐ์ โอ้โหถ้าผมได้ล้านหนึ่งมาสร้างเวิร์กช็อปนี้มันจะขนาดไหน
เดี๋ยวจะเล่าไอเดียของทีมนี้คร่าวๆให้ฟังนะครับ ไอเดียของเขาเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าน้ำตกพกพา ห้า สัมผัสในสิ่งเดียว
ห้าสัมผัสในสิ่งเดียว
เผื่อเรามีแบบความรู้สึกที่ชอบ มีกลิ่นที่ชอบ มีรสที่ชอบอะไรอย่างนี้มันก็มารวมอยู่ที่ที่เดียว
อืม อ๋อคือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่รวมสัมผัสที่คุณชอบทั้งหมดไว้ในที่เดียว
อ่า อะไรอย่างนั้น
อ่าฮะก็เป็นสิ่งประดิษฐ์หนึ่งที่สร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้ใช้งาน
อ่าอ่าอ่าแต่นั้นยังไม่หมดครับ ยังมีอีกสาขาหนึ่งครับ ชื่อ Generation Award
อ่าสาขานี้จำได้ว่าคุณมีไอเดียพอคุณไม่ต้องรู้มันจะทำได้ยังไงขอแค่คุณมีไอเดีย
อ่า ใช่ อันนี้จะได้ชิงเงินรางวัลหรือว่าเป็นของที่มูลค่าเทียบเท่า สามหมื่น บาท
อ๋อโอเค
อ่า ในสาขา Generation Award นะครับ มีคนส่งถึง สองหมื่น ทีม คนไทยเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ทีม
เฮ้ย
อ่าเยอะเยอะ
เยอะแปลว่าคนไทยเนี่ยมีไอเดียเยอะ
ใช่ อ่า
โอ้โห
นะฮะ ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป สี่สิบสาม ทีมครับ มีคนที่ได้รับรางวัลเนี่ย สามสิบ ไอเดีย และมาจากเพจ BossKerati เนี่ย สาม ไอเดียด้วยกัน
เฮ้ย
อ่า
เก่งมากนายทำเราไม่ผิดหวัง
อ่า อ่า เดี๋ยวจะพูดคร่าวๆว่าไอเดียปีที่แล้วเป็นยังไงนะครับ
อ่ะสามไอเดียเนี่ยนะ
อ่า คนแรกครับ คนแรกเป็นเครื่องดูดกลิ่นเพื่อนำไปแต่งกลิ่นอาหารฮะ จินตนาการว่ามีตู้อะไรสักตู้หนึ่ง สมมติเอาต้มยำกุ้งเข้าไป
อ่ะ
มันดูดกลิ่นต้มยำกุ้งไปเก็บไว้ เสร็จปุ๊บ เอาต้มยำกุ้งออกมา
อ่ะ
เอาเฟรนช์ฟรายใส่เข้าไป
อ่ะ
แล้วก็ปล่อยกลิ่น
เป็นเฟรนช์ฟรายกลิ่นต้มยำกุ้ง
ถูกต้องครับผม
บ้านะ ปกติเราจะเห็นแต่เครื่องดูดกลิ่นแบบเอาไปเก็บไว้เอาไปทิ้ง อันนี้เก็บแล้วเอามาใช้ซ้ำได้
ใช่
โอ้โหโอ้โหว้าวว้าวว้าว
อ่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไอเดียที่สองนะครับเป็นเครื่องสร้างกลิ่นและรสอเนกประสงค์นะครับเขาบอกว่าเครื่องนี้จะมีที่เก็บสารเคมีที่ให้กลิ่นและรสต่างๆเก็บไว้ในรูปที่ไม่ให้กลิ่นหรือรสแต่จะเกิดกลิ่นหรือรสก็ต่อเมื่อมันมาทำปฏิกิริยากัน
อ๋อ
อ่าต่อไปไอเดียที่สามครับเขาตั้งชื่อว่า ซาเมต เป็นคำย่อครับย่อมาจาก Staff and Miracle Eye Detector เป็นไม้เท้านำทางที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบทิศทางสำหรับอาอาจจะเป็นคนตาบอดหรือว่าผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้
อ่าเป็นเรียกว่า smart ไม้เท้า
อ่าใช่อ่า
อ่า ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งๆ ทุกอันเลย แล้วก็เป็นไอเดียที่ไม่ได้ดูแบบว่ายากหรือใหม่ล้ำอะไรขนาดที่คนทั่วไปจะคิดไม่ได้นะ
อ่าไม่ไม่ได้เวอร์เกินยุคนี้ที่จะทำแต่นั้นยังไม่หมดครับ
ผมผม เออผมโอเค มีอะไรอีกฮะ
เมื่อปีนี้เป็นปีที่สามครับปีนี้มันจะมีเรียกว่าเป็นการส่งแบบพิเศษเรียกว่า Sponsor Challenge
คือเรียกว่าจะมีบริษัทในเมืองไทยชั้นนำต่างๆ เขาอัดฉีดเงินเข้ามานี่แหละเพื่อว่ามาดึงไอเดียจากยอดนักคิดจากช่อง
อ่า
BossKerati
ใช่ครับอ่า
อ่า
อันนี้จะเป็นรางวัลที่แยกกับ
Disruptive กับ Generation เลย อันนี้เป็นอันที่สามพิเศษเลยสำหรับปีที่สามโดยเฉพาะ
ใช่ครับ ใช่ และพิเศษเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น
เอ้ย
อ่า
ถ้าใครมีไอเดียที่สามารถตอบโจทย์กับองค์กรเหล่านี้ คุณก็จะได้ได้อะไรฮะ
จะได้รับรางวัลเป็นเงินหรือว่าเป็นของรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาทครับซึ่งแยกกับ Generation Award นะถ้าเกิดคุณเลือกส่งแบบนี้มันจะออโต้ส่ง Generation Award ให้อัตโนมัติเลยก็คือมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับสองรางวัลเลย
โอ้โห
อ่ะนั่นแหละครับก็เปิดรับสมัครไอเดียแล้ววันนี้นะครับถึงวันที่
โอเคฮะ
สิบเก้า สิงหาคม
ลิงก์ข้างล่างนี้เลย ก็ใครมีไอเดียอะไรก็ส่งมาได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากส่งแต่คุณอยากจะบอกผมเฉยๆก็ inbox มาบอกผมก็ได้ เดี๋ยวผมส่งเองฮะ ผมจะเอาสามล้านเยน
<laughs> เดี๋ยวเขียนแผนให้ครับ
<laughs> โอ้ นี่คือฝันร้ายของนักทำไม้ทุกคน คือเมื่อกี้พอเวลาตอนตีใช่ปะไม้เนี่ยมันมันมีลายของมันอยู่ มันจะมีมุมเข้าของมันอยู่วิธีการเข้าเพื่อไม่ให้แบบไม้มันหลุดออกมาเป็นชิ้นๆน่ะแล้วผมก็ยังไม่เป็นมันก็เลยแบบจะมีหลุดบ้าง
พลาดไป
เลยพลาดไป มันยังเป็นค้อนได้อยู่ครับ
ใช่ครับ
มันยังเป็นค้อนได้อยู่สำคัญแค่นี้ครับ โห ถ้าขโมยขึ้นบ้านแล้วขโมยนี้ไปนะกูยิงทิ้งอ่ะ
โอ้โห
โกรธมาก โหแต่อันนี้อันนี้คือยังไม่มีฟีเจอร์ อันนี้มีแค่ความสบาย อันเนี้ยมันจะมีฟีเจอร์อันหนึ่ง
อ่า
ที่มันจะแบบเหลี่ยมฝั่งแล้วก็แบนฝั่งฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ อันเนี้ยฝากคุณทำหน่อย
เอาเหรอโอเคได้ <laughs> นึกว่าจะทำเองโถ
<laughs> ไม่
นะอันนี้คือเครื่องมือใหม่ที่คนดูยังไม่เคยเห็น
อ๋อใช่ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านมือสองเหมือนกัน
โอ้มันก็ขนาดเลยเนาะ
ขนาดกับโครงที่ผมทำไว้ข้างบน
เออ
โครงข้างบนเราก็ทำเสร็จแล้ว อันนี้กลับมาด้านหลังนะ เรากำลังจะตัดโครงข้างล่างของค้อนนี้
ครับ
โดยการที่ผมจะหั่นมันลงไปก่อน พูดง่ายคือตรงนี้จะเป็นจุดต่ำสุดที่เราจะลงไปละ
ที่เราจะเอาสิ่วแงะไม้ออก
ใช่
อ่า <laughs>
ลง oil แล้วครับ ไม่ร้อนแล้วครับ mineral oil
ไม้ดกดำเงางาม
เพิ่มราคาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ก่อนทาเนี่ยสามสิบ ทาปุ๊บสามแสน
โอ้ย
เฮ้ย
เออสีมัน
สวยนะเนี่ย
ดูแจ่มขึ้นโอ้สวยจริงว่ะ
เรียบร้อยฮะ ก็ข้อสรุปก็คือว่าเราใช้เวลาทั้งหมดในการสร้างค้อนไม้หนึ่งค้อนเนี่ยสี่วันเต็มๆ แต่ผมคิดว่าถ้าให้ผมสร้างอีกอันหนึ่งอะวันเดียวเสร็จละ
อ่า
เออ เพราะว่าสี่วันนี้คือเรียนรู้มากกว่านะครับ แต่ขอจบคลิปนี้ไปด้วยเสียงค้อนไม้ตอกสิ่วไม้จบคลิปไปด้วยเสียงกระบายแล้ว
<laughs>
อุ้ย